สวัสดีทุกคนวันนี้ได้นี่มาครับ bearhouse เป็นแบบว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เออผมไม่เคยกินเลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรก ด้วยได้โอกาสพอดีเลย ไม่เคยกินเลยครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ เนี่ยแกะก่อน มาแล้วสองแก้วอู้เป็นไข่มุกโมจินะ ชานมหรือเปล่า
Tapping feet in this rhythm, hearts will
เปิดไม่เป็น
Coffee morning, jazz delight. Feeling good and
โอ้ อย่างนี้
in the
ก็รอแต่นั้น bearhouse
Perfect start before we fade.
bearhouse ครั้งแรกไม่เคยกิน แล้วไปลองตรงนี้เลยเลย
Where we stay. Conversation whispers soft in this moment we are lost.
อืม อืม ไข่มุกหนึบมาก อืม ชาหอมดีนะครับ ชานม
Lose
หอม หวานกำลังดีเลย
The music guide your soul. Every note a sweet caress. In this rhythm, find
ชาเข้มข้น นมหวานมัน
Coffee morning,
ไข่มุกหนึบๆโอเค
delight.
อร่อยเลยนะ อืม สองแก้วแบบนี้ อืม แถมหนึ่งด้วย
Shade. Perfect start before
ครั้งแรก ให้
we fade.
ให้กี่คะแนนดี
Coffee
แปดเต็มสิบ
jazz delight. Feeling good and feeling right.
อร่อยครับ อืม
In the sun and in